สถานการณ์ในวันนี้ครับผมอยากจะเรียนว่าหลายจังหวัดนะครับโดยเฉพาะในภาคอีสานภาคตะวันออกน่าจะเป็นสถานการณ์ที่น้ำเนี่ยเริ่มลดระดับลงอย่างไรก็ตามครับก็จะมี หลายจังหวัดนะครับซึ่งจะรับน้ำจากพื้นที่ซึ่งเคยประสบกับปัญหาก่อนหน้านี้ซึ่งเดี๋ยวสักครู่ก็จะมีการพูดคุยกันในรายละเอียดนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบแต่ว่าสถานการณ์ในภาคกลางนะครับเนื่องจากว่า ในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ยังมีฝนตกและน้ำท่วมอยู่ที่ภาคเหนือและน้ำในส่วนนี้ก็กำลังไหลลงมาสู่พื้นที่ทางตอนล่างของภาคกลาง ประจวบกับในช่วง 2-3 วันนี้นะครับจะมีน้ำทะเลหนุนเพราะฉะนั้นสถานการณ์ตาม แม่น้ำเจ้าพระยานะครับในขณะนี้เป็นสถานการณ์ที่น่าห่วงใยที่สุดครับแล้วก็เราก็ได้มีการดำเนินการสั่งการให้ทางจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับขณะนี้กำลังเสริมนะครับแนวป้องกันบริเวณริมแม่น้ำซึ่งหลังจากเสร็จรายการในวันนี้นะครับในช่วงบ่ายผมก็จะได้ไปเยี่ยมและก็ตรวจพื้นที่ปทุมธานีและก็อยุธยานะครับเพื่อที่จะไปดูการเตรียมการการป้องกันตรงนี้รวมไปถึงการที่จะให้ พื้นที่นั้นจะต้องมีการซักซ้อมในเรื่องของการเตือนภัยหรือในกรณีที่มีความจำเป็นนะครับทำซักซ้อมทำความเข้าใจเกี่ยวข้องกับการอพยพนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นะครับเป็นภาพรวมของสถานการณ์1สัปดาห์ที่ผ่านมาที่ผมได้พยายามอย่างเต็มที่นะครับในการระดมกำลังในการที่จะแก้ไขปัญหาแล้วก็เมื่อวานนี้หลังจากที่กลับจากชัยภูมิครับ ได้มีการปรึกษากับท่านที่ปรึกษาพิรักษ์โกษโยธินนะครับซึ่งเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีซึ่งผมได้มอบหมายก่อนหน้านี้ครับให้ช่วยติดตามสถานการณ์อีกทางหนึ่ง ก็เห็นว่า มีความเหมาะสมครับที่เราจะตั้ง เป็นลักษณะของศูนย์ประสานงานนะครับแล้วก็ใช้คณะกรรมการอำนวยการ เพื่อที่จะมาดูแลสถานการณ์เสริมอย่างนี้ครับประการแรกเลยก็คือว่าขณะนี้มีพี่น้องประชาชนภาคประชาชนเนี่ยครับจำนวนมากที่ได้จัดทำเครือข่ายจะเป็นเครือข่ายจริงจะเป็นเครือข่ายบนเน็ตนะครับที่ติดตามทั้งสถานการณ์และก็ต้องการที่จะมาช่วยทางภาครัฐแต่ว่ายังอาจจะขาดจุดที่เข้ามาเชื่อมโยงอย่างชัดเจน เราก็จะถือโอกาสนี้ครับตั้งศูนย์นี้เพื่อเชื่อมโยงเข้ากับข้อมูลภาคประชาชนด้วย และภาครัฐด้วยนะครับในการที่จะให้ข้อมูลกับพี่น้องประชาชนเป็นจุดเดียวให้มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับซึ่งความจริงแล้วความจริงข้อมูลเหล่านี้ก็มีให้กับพี่น้องประชาชนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพี่น้องประชาชนก็อยากจะเห็น จุดที่เป็นจุดเดียวนะครับในศูนย์กลางที่จะสามารถเข้าถึงตรงนี้ได้นอกจากนั้นครับระยะเวลาจากนี้ไปนะครับอีกพอสมควร อาจจะมีสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งที่ กรุงเทพปริมณฑลภาคใต้รวมไปจนถึงพื้นที่ที่น้ำลดแล้วครับการอำนวยการในเรื่องของการจัดสรรความช่วยเหลือและก็ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับนโยบายกฎระเบียบต่างๆก็มีความจำเป็นเพราะฉะนั้นเมื่อเช้านี้ผมก็ได้ลงนามในคำสั่งนะครับที่จะแต่งตั้งคณะกรรมการและก็จัดตั้งศูนย์ประสานงานตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเราจะมาพูดคุยรายละเอียดในเรื่องเหล่านี้ทั้งหมดครับก่อนที่จะพักในช่วงนี้ผมขอเรียนสั้นๆอีกนิดเดียวนะครับว่า งานทางด้านอื่นก็มีการขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเฉพาะทางครม.ก็ได้มีการต่ออายุ เรื่องของการใช้พระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉินใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับแต่ว่าผมได้ พูดในที่ประชุมนะครับว่าจะมีการนัดแนะผู้ที่รับผิดชอบปัญหาภาคใต้เป็นกรณีพิเศษนะครับเพื่อที่จะมีการปรับแนวทางบางประการนะครับเพื่อให้ แนวทางที่เป็นนโยบายหลักของรัฐบาลที่เน้นในเรื่องการพัฒนาและการอำนวยความยุติธรรมที่เป็นกุญแจสำคัญไปสู่ความสงบสุขที่นั่นนั้นสามารถเดินไปได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ขณะเดียวกันนะครับในด้านของแผนปรองดองต่างๆสั้นๆเท่านั้นครับอยากจะเรียนให้ทราบว่าคณะกรรมการของอาจารย์สมบัตินะครับซึ่งได้ดูแลในเรื่องของรัฐธรรมนูญและกฎหมายก็ได้มีการทำรายงานสรุปข้อเสนอเบื้องต้นที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญซึ่งผมได้ สั่งการให้มีการนำเสนอคณะรัฐมนตรีนะครับคาดว่าจะเป็นในวันที่2พฤศจิกายนนะครับเพื่อให้ทางคณะรัฐมนตรีและพรรคการเมืองต่างๆได้มีการศึกษาข้อเสนอนี้ควบคู่ไปกับการที่จะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับและนอกจากนั้นแล้วการติดตามช่วยเหลือ นะครับพี่น้องประชาชนที่ถูกคุมขังนะครับก็ได้มีการรายงานมาว่า หลังจากเหตุการณ์ทางการเมืองนั้นต้องการความช่วยเหลือในหลายๆด้านซึ่งขณะนี้มีการจัดให้แล้วนะครับแล้วก็ทางกรมคุ้มครองสิทธิ์กำลังรายงานมาในเรื่องของ ข้อเรียกร้องที่เกี่ยวข้องกับการประกันตัวซึ่งคาดว่าในต้นสัปดาห์ที่จะถึงนี้ก็คงจะได้ข้อยุติครับตอนนี้พักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกับผู้รับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นกรมอุตุกรมชล ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับและก็หน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมครับ ประชาชนร่วมใจประเทศไทยเข้มแข็ง การให้การช่วยเหลือเนี่ยเรา จะมีงบประมาณฉุกเฉิน หรือ งบประมาณที่เป็นงบกลางรองรับได้ แล้วก็ถ้ามีความจำเป็นเหมาะสมในการที่จะปรับหลักเกณฑ์การช่วยเหลือต่างๆนี่ ทางรัฐบาลก็ยินดีที่จะพิจารณานะ
ไม่ได้นอนเลย3 คืนแล้วตาโหลเหลก็เป็นแถวเลยเนี่ยนี่ก็เดินมาหาข้าวแบบให้คนข้างในออกมาไม่ได้ไปให้เด็กๆมากินไง
ก่อนอื่นก็ขอเป็นกำลังใจ ให้กับพี่น้องประชาชนทุกคน ทราบว่าประสบกับความยากลำบากนะครับก็อยากจะบอกว่า ขณะนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการดูแลตัวเองนะครับชีวิตความเป็นอยู่ซึ่งเราจะช่วยกันระดมทุกกำลังเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้า ส่วนเรื่องของทรัพย์สินความเสียหายต่างๆนั้นเนี่ยก็ขอยืนยันครับว่าเราจะมีการช่วยเหลือเป็นกรณีพิเศษ
ตอนนี้ทุ่งนาน้ำท่วมหมดแล้วข้าวกำลังตั้งท้องไม่เหลือค่ะเพราะว่ามันเป็นสีขาวไปหมดแล้วค่ะท่วมมิดยอดมันไม่เหลือจริงๆ
ขยับตามนิดนึงครับ
อยากจะให้ความมั่นใจอย่างนี้นะครับว่า รัฐบาลและพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนั้นไม่ทอดทิ้งพวกเราอย่างแน่นอน
สวัสดีครับนี่คือรายการเชื่อมั่นประเทศไทยกับนายกอภิสิทธิ์ช่วงที่2นะครับผมธนินทร์วัฒน์พัฒนวิรคุณมาทำหน้าที่ดำเนินรายการครับหลังจากที่ช่วงแรกนะครับเราได้เห็นภาพรวมภาพใหญ่ของปัญหาที่ต้องเรียกได้ว่าสัปดาห์นี้และก็สัปดาห์ต่อไปเราควรจะต้องมีการพูดถึงนั่นก็คือเรื่องของสัปดาห์ที่พี่น้องประชาชนคนไทยเกือบครึ่งประเทศนะครับได้ผ่านช่วงวิกฤตมาความทุกข์ยากที่แสนสาหัสมาเกี่ยวเรื่องของปัญหาอุทกภัยที่เกิดทั้งจากความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมที่เราเกิดขึ้นณขณะนี้และก็เกิดจากปัญหาที่เราพี่น้องคนไทยหรือคนชาวโลกของเราทั้งหมดเนี่ยครับทำกันเองแล้วก็ณปัจจุบันนี้สิ่งเหล่านั้นก็กำลังส่งผลกระทบกับเรานะครับก่อนหน้านี้ครับเมื่อสักช่วงปลายแล้งนะครับผมเคยมาจัดรายการเชื่อมั่นประเทศไทยกับนายกอภิสิทธิ์แล้วก็คุยกับทางท่านนายกเกี่ยวเรื่องของปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นตอนนั้นเนี่ยเราแล้งกันมากน้ำในอ่างเก็บน้ำแทบจะเรียกได้ว่า แย่งน้ำกันใช้เลยก็ว่าได้